อยู่กับพวกเราแก๊งอะไร <laughs> แก๊งอะไรก็
แก๊งอะไรสักอย่าง
แก๊งแก๊งอะไร
แก๊งอะไรวะ
แก๊งอะไรก็ไม่รู้ว่ามอไซค์ขับผ่านไปอีกอะ
มอไซค์ขับผ่าน แก๊งมอไซค์ขับผ่าน
ไม่จบไม่สิ้นวันนี้เราก็มีกติกาก็คือเราจะใครมีชีวิตอยู่รอดเป็นคนสุดท้าย
ใช
อื่ม
ตัวคนที่แพ้ก็จะโดนลงโทษตามลำดับนะฮะ
ใช่
<laughs>
อันนี้ยังไม่บอกเลยเราอยู่ในเกมนะเราอยู่ในเกมอะไรว่า
ใช่ไหมคุณเจมส์
Unturned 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 เฉยๆไม่มีเน็ต
อันเทิร์น
Unturned
ใช่อันเทิ
ต้องต่อเน็ต
โอเคเดี๋ยวมาอ่า
ร์นไม่มีเน็ต
ด้วยถึงจะมีเน็ต
เริ่มมานะ จะจับเวลานะสิบห้าเฮ้ยสิบห้านาที
เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่มีใครสนใจพวกเราเลย
เริ่มไปแล้วหนึ่งสองสามจับเวลาโอเคเริ่มมาตอนนี้ก็
โอเค จะให้เวลาสี่ห้าเอ้ยสิบห้านาที
ถ้าสมมติสิบห้านาทีแล้วไม่มีใครตายอ่ะ
จังหวัดที่เลือด
ก็ดูเลือดกัน
โอ้โห
ใครเลือดน้อย
โคตรโคตรเสียเปรียบวิลเลียมอยู่สามสิบสาม
เราห้าเอ็ดเลย
เย็นๆเอาละฮะ
ไม่เป็นไรเสมอ
ทำไม
ตอนนี้เรา
กัน
ทำไมทำกับหนูแบบนี้
เรามาถึงเออมาถึงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
หนูไม่ตายแน่นอน
ไอ้สัตว์ได้ยินเสียงซอมบี้
มี
ทำไมได้ยินเสียงเท้า
โคมไฟเดี๋ยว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 เฮ้ยใครอะ
ใครวะ
เงียบเงียบเงียบ
<laughs> อะไรวะ
เราเราต้องเงียบ
อะไรใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ยจ้า
เราต้องซุ่มเงียบ
เออ ต้องต้องขอเรียนนะที่นี้ก่อนนะครับว่า
อย่าตายนะ เอออย่าตายนะ
ผมเนี่ยมีปืนเยอะมากแล้วเขาไม่ให้ใช้ปืนอ่ะ
โอ้โหโอ้โหตกขาหัก
คุณคุณเจมส์คุณเจมส์เคยอย่าตายนะ
เจ็บจุกโอ้โหมาตายคนแรกแน่น
เอา
<laughs> ปาดองแล้ว
เอาเอา เอา
ตายคนแรกแน่นอน
จุกจุก
ครับตอนนี้ก็ เหมือนจะมีคนใกล้ตายแล้ว
ผมเนี่ยใกล้ตาย
จะมีคนใกล้ตาย
โอ้โห
ใครวิ่งหนีอยู่ใคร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 
โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ใจแล้ว
อย่าอย่า ตอนนี้ใครจะเหลือรอด
โอ้โหโอ้
ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งนาทียี่สิบวิ
เฮ้ย
คือ
นะ
ผมไม่ได้ใช้ปืนยิงพวกคุณนะผมใช้ปืนยิงซอมบี้คือเมื่อไม่ไหวจริงๆอ่ะ
เราเห็น
อืม
ตอนนี้ซอมบี้เพียบเลยอะทำไงดี
เหมือนกันเนี่ย
มันกำลังจะมืดแล้วด้วย
สมเงียบ
เออใครยิงใครยิงใครยิง
ได้ยินคนลุกปิ้ง
ไม่ไม่ไม่คือโอ้
นี้เราก็จะมาดู
ตายคนที่สอง
คน เอาตัวรอดนะครับ
เขาอยู่ไหนกันเราไม่รู้
ไม่ใช่อะไรนะคือเลือดแม่งเหลือน้อยมาก
เฮ้ย คนหรือเปล่านั่นคนหรือเปล่าไม่ใช่ฮะ
ต้องคุยกัน
ห้ามแอบในบ้านนี่ออกมากลางถนน
เรากินอาหารก่อน
กติกาก็คือต้องต้องอยู่กันแต่ในเมืองใช่ไหมครับ
นี่ ใช่
โอเค
ก็ทำไงได้อ่ะก็เลือดผมเหลือน้อยผมก็ต้องหลบหลบซ่อนๆบ้างเป็นบางเวลา
นำข้าวแป๊บ
คุณใส่เสื้อสีอะไรกันเนี่ยจะได้รู้ใครเป็นใคร
ไม่คือตอนนี้ตายแล้ว
ผมเสื้อสีเหลืองครับ
ตอนนี้
สีเนื้อ
ผมสีดำผมสี
ตายแล้วมาเกิดที่อื่น
ไม่ได้ใส่
ดำอะ
สีเนื้อไม่ได้ใส่เอา
โป๊ด้วย
เจอนี้เจอคนนมไม่ใช่อะไรวะ
ทำไมฟ้าแดงอย่างนี้
มันเริ่มเริ่มแดงฉานแล้ว
แดงแดงจัง
เมืองมันกว้างไหมวะ
เริ่มหลอนแล้ว
ตอนนี้อยู่ไปรษณีย์
เอา
อยู่ไหนกันเนี่ยนี่เราอยู่เซิร์ฟเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้อยู่ข้างบน
ไม่เราอยู่เซิร์ฟเดียวกันแหละแต่ว่าคือตายแล้วก็ต้องมาเกิดใหม่ อืม
สวัสดีสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครนะฮะ
อืม
งั้นเรางั้นเรามาฆ่าตัวตายกันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ
โล่ง
เอาเอาฆ่าตัวตายก็ตกก็ถือว่าตกรอบ
ไม่ก็คือมันตายไปแล้วไงก็คือผมตายคนที่สองป้าตายคนแรกไง
เดี๋ยวเดี๋ยว จะไม่ยอมตายคนแรก
ผมนี่คือนินจาเลยครับ ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวคือตอนนี้ผมงงป้าตอนแรก
เฮ้ยเจอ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 ซอมบี้เจอซอมบี้
ตอนแรกป้าบอกตายคนแรกแล้วเพียงพอไม่ยอมตายคนแรก
นิน
ไม่ตายแล้ว
นินนินจาคือไอคนที่พูดลับหลังอะไรเอ้ยซอมบี้ตาแดง
อ่ะ คือ คือนี่นี่ตอนนี้งงแล้วเนี่ยอุ้ย
เอ้ยซอมบี้ตาแดง
เฮ้ยติดสถานะซอมบี้ตาแดงเอาแล้ว
ทำไงอ่ะทำไงอ่ะทำไงเอาตายแล้วโอเคตกใจหมด
ทำไงดี
ไม่คือ
ทำใจ
คือขอขออภัยด้วยว่าตอนนี้คือผมงงหมดแล้ว อัดใหม่ได้ไหม
โอ้โห
ตอนนี้ผมว่าเก็บ painkiller
อย่า
โอ้ย อย่าลืม
คือตอนนี้
ตายพร้อมกับเจมส์
นะตาย
โอ้โห
เลยครับ <laughs> ตายพร้อมกับเจมส์เลยครับ
เหรอ
คือตอนนี้ตอนนี้ไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเลยคือ
ตายแล้วเหรอ
โอ้โห
คือ คืออะไรยังไงใคร
โอ้ทำไมซอมบี้มันซอมบี้มันมา
โอ้โห
ใครตาย
เยอะมาก
ซอมบี้
ตอนไหน
เออ
ตอนนี้นะฮะ
อยู่ไม่ได้แล้ว
กำลังจับตาดูซอมบี้อยู่ บนดาดฟ้า
ทำไมกู กูตายพร้อมกับเจมส์เลยนะ
ซอมบี้กำลังเดินขึ้นมาแน่นอน
ใครตายใครตายก่อนใครตายก่อน
ผมเนี่ยตาย
อ้าวเกินนะ <laughs> เกินโดนแล้วหนึ่ง
เกินคนแรก
มันจะเยอะเกินไปแล้ว
พระเจ้า
ไม่ไม่
ตอนนี้ก็ไม่ได้ฆ่ากันเองนะ
ไม่ไม่เนี่ยผมผมผมตายคนแรก เพราะว่าตอน
โอ้ทำไมซอมบี้มาเยอะจัง
เชี่ย
ตอนตอนนั้นเลือดผมเหลือสามสิบสามแล้วโดนซอมบี้ตกตาย
โอ้ก็ไปทันนะฮะซอมบี้
มีใครฟังผมไหมเนี่ย
ซอมบี้มันมาเยอะมาก ไม่ฟังครับตอนนี้ชั่วโมงนี้ไม่ฟัง
ซอมบี้เต้นบีดโอ้โหสุดยอดมาก
ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดอิสระแล้วนะครับ
ผมจะฆ่าโอ้ยมันมาเป็นกองทัพเลย
งั้นพี่เกิลเราไปไล่ฆ่าเขากันเถอะ
โหตาแดงโหดมากอ่ะ
มันมาเป็นกองทัพเลยยังไงดี
โอ้โหมีใครวิ่งหนีอยู่เห็นนะ
ไม่บอก
เห็นนะ
โอ้โหซอมบี้ตาแดงเยอะมากอ่ะ
เห็นคนเสื้อดำวิ่งอยู่ข้างล่างแล้วค่ะโอ้นั่นคือวิโตนั่นเอง
โอ้ ย
<laughs> รู้สึกดีมาก
มาแนท
ถ้าถ้าถ้า
ขึ้นได้ไหมเนี่ยเออขึ้นได้เว้ย
บอกบอก
เขาขึ้น
ขึ้นเอ้ย
เลยว่า
บันไดแล้วฮะ
บอก
โอเค
เขาขึ้นบันไดฮะ
เลยว่าถ้า ถ้าซอมบี้ติดสถานะตาแดงอ่ะให้หาที่ที่มันเป็นบันไดขึ้นอ่ะ
เขา
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เขาเขาขึ้นไปแล้วเขาขึ้นไปแล้วโอ้โหข้างบนมีผีแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เราขึ้นไปแล้วฮะ
เดี๋ยวยังไง ไข่ส่องแล้วอยู่
เราเราจะแอบเขานะฮะไม่ให้เขาเห็นตัวเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมาเห็นซอมบี้วิ่งตามป้าแนทไปนะเป็นกองทัพเลยนั่นไงโดนโดน
นั่นแหละ
อย่าอย่ามายุ่ง
ไหน
เดินเถอะเดินเถอะ
ป้าแนทนี่ใส่เสื้อเหลืองวะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอนั่นใครเสื้อเหลืองอยู่บนหลังคาซอมบี้ขึ้นมาเต็มเลย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ไหนว่าเสื้อเหลือง
หรือซอมบี้วะเนี่ยมีกองหอนหายใจไหมเนี่ย
เดี๋ยว ผม ผมฆ่าตัวตายก่อน
อุ้ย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 แอบแอบโต๊ดก่อนแอบโต๊ดก่อน
แนทอยู่ไหนเนี่ยเอามาเร็วเอามาเร็วเร็ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เร็วอยู่ไหนอยากเจอ
โหช่องเก็บของเยอะมากไม่อยากฆ่าตัวตายเลย
โต๊ดเห็นเราไหม
ลงยังไง ไม่เห็นครับ
โอเค
<laughs>
โห
อุ้ยซอมบี้ตาแดง
มันลงยังไงมันจะตกบันไดตายไหมเนี่ยเฮ้ยตกตกตกไอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมจับตาดูเขาอยู่แล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยอยู่ไหนรถ
มันลงบันไดยังไงอะ
เขาจะไต่ลงหรือเปล่า
ขาหักเป็นกรอบ
ตอนนี้เหลือใครการินอยู่ไหม
ขา
ไม่ไม่ผมตายคนแรก
โอ้ลงไปแล้วลงไปแล้ว
เพราะว่าเลือด
ลงไปเจออะไรอีกวะเนี่ย
เฮ้ยเหลือต๊อดกับ
เลือดเหลือสามสามไง
ไป
ก็เลยตาย
ไป
เลือดเหลือสามสามแล้วโดนซอมบี้รุมอีกตายแน่นอน
ถูกไหม โอเคฮะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
ตายแล้วเนี่ย
แนทออกมาดิโอ้โหปลอดอ่ะ
ไม่ออกไม่ออกเว้ย
โอเคครับผมก็โดนคนที่สองส่วนคุณเจมส์
ตอนนี้ผู้รอดชีวิตเหลือ
เหลือเราสองคนเหรอ
เหลือ ใช่เหลือเราสองคนโอ้
อ่าตอนนี้เวลาได้ผ่าน
โอ้โห
คนที่ทำครับ
ตอนนี้เวลาได้ผ่านไปหกนาทีแล้วนะครับ
โอ้โห
ตอนนี้ผ่านไปหกนาทีแล้วครับ
โอ้โห ยังไงดิ
โอ้โห
นั่นเลย
มาเป็นแสนเลยทางไหนดิ
ไหนอยู่ บัมแสนเลย
โอ้โห
ชิปไก่แล้ว
คุณเจมส์ทำไม
โอ้
ทำไมเป็น
ยไปแล้วครับ
อย่ามายุ่งกับกู
คนเสื้อดำไปไหนแล้วอุ้ยนั่นไงเขาขึ้นบันไดอีกแล้วเอาไม่ขึ้นแล้วเขาก็หนีอะโอ้โห
แนทโกงอะแนทโกงอะไม่ยอมออกมาบู๊อะ
กลัวเดี๋ยวตายแน่นอน โอ้โห
สรุปนี่เหลือสองคนใช่ไหม
ใช่
เอาเลย
ผมกับพี่เกิ้ลกำลัง
แล้วเจมเจมอยู่วะ
ผจญกับซอมบี้ตาแดง
เจมส์ก็อยู่ครับเจมส์ก็ตายคนที่สอง
โอ้ย
มันลงไปไม่ได้ลงไปนี่ตายแน่นอนโอ้โหตกพื้นเชี่ยเชี่ยเชี่ย
พ่อครัวพ่อครัววิ่งได้ด้วย
ครอบครัววิ่งได้ด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โต๊ด โต๊ดไปหาด้วย
ครับ
โอ้ย โอ้ยตายตายตาย
โต๊ดไหน
ตาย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 
โต๊ดมาหอคอย
ขอคอย ตายครับอย่าเข้ามาโอ้โห ประมาณเจ็ดแปดตัว
โอ้โห
โอ้ย
ของพวกคุณเจ็ดแปดตัวผมของผม
อ้วก
โต๊ดเขาตายแล้วเขาตาย
ซอมบี้ตามทั้งหมู่บ้าน
เสีย
แล้วเขาตายแล้วยังยังอีกสามอีกสาม
เฮ้ย
ตาย
เปอร์เซ็นต์
ตาย
เออชิบหายเลย อ้วตายแล้ว
โง่ไปเหยียบเอง
ทำไมทำไมในเซิร์ฟในเซิร์ฟมันไม่ขึ้นอ่ะ ในเซิร์ฟมันไม่ขึ้นว่าใครตายอ่ะ
จังหวะเอากันว่าก็สรุปแล้วที่โหลคือใครเจมหรือเกิน
ผม
การิน
การีครับก็การินที่ห้าลงมาก็
เกิน
เกินนะแล้วก็เจมฮะแล้วก็ผมแล้วก็ป้าแนทเนี่ยฮะ
เย้
ไม่คือรู้สึกรู้สึกมันไม่ยุติธรรมตรงที่เลือดแม่งไม่เท่ากัน
โอเคมาแนทสั่งมาเดี๋ยวทำอะไรให้ผมทำอะไร
อุ้ย ไม่สั่งเลยเหรอไม่รู้คิดไม่ออกเอาอะไรดี
เออ คิดไม่ออก
เดี๋ยวตัด part ไปตอนที่เรากำลัง <laughs> สั่งกัน
เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัดออกก็ได้
อืม
เอาว่ามาแนทสั่งมา
เอาอะไรดีวะ เอาไงดี
ให้ไปอยากให้ไป cast เกมเลย
ให้ เดี๋ยวต้องสั่งใครสั่งการินเหรอเอ้ยไม่ใช่
แนทสั่งโต๊ะแล้วโต๊ะสั่งใครที่สามนะ
เออ
กูว่า
เกมใช่ไหม
เติร์ดเอาเอาเบาะเบาะพอ
กู กูโดนหนักแน่เลย
พี่โลเนี่ยน่าจะโดนหนัก
ไปเล่นอะไรดีวะ
เอาเกมฟรีนะครับหรือว่าเกมที่มี
เอาเกมที
มีมีเกมอะไรบ้าง
ก็มีแต่พวกซอมบี้อะไรพวกนั้นแหละเออแต่ก็แบบสั่งได้ใช้ใช้ได้แต่มีดใช้ได้ห้ามยิงปืนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เล่นเล่น เล่นในนั้นได้ไหม Dying Light อ่ะ
เออ อันแบบเล่นแบบ
เล่นตอนกลางคืนอ่ะไอหมวดกลางคืนอ่ะ
ได้ ได้ได้โดยมีห้ามอะไรไหม
แล้วก็ แล้วต้อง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 พากเป็นแบบริวจิตสัมผัส
เร็วสัมผัสได้
ได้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 
ใช่เอออะไรอย่างนี้ริวสัมผัสได้อะไรเงี้ยโอเคนะ
ได้ได้ได้โอเคโอเค เออเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันเดี๋ยวค่อยมาสรุปกัน
ทำประมาณ โอเคเดี๋ยวค่อยสรุป
เอา
ต่อไปโต๊ะ
ไม่ต้องยาวมากสักสิบนาทีก็ได้อ่ะแล้วแต่แนทอ่ะอ่ะสิบนาทีคนละสิบนะ
เออสิบ โอเค
เอ่อต่อไปใครที่สามนะ
เกมปะ
ฮัลโหล ใครอยู่กับเจมส์
อ้าวหลุดเหรอ
อ้าว
ทำไมหายเงียบหมดเลย
ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วมาแล้ว
เอาโอเค ใครอยู่กับเจมส์ก็อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะกดอัดอัดไมค์ ตอนตอนเห็นคุณบอกว่าจะอะไรวะ จะบอกบทลงโทษใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนเดี๋ยวมาสรุปกันก่อน
ใช่
กดกดอัดเลยไหมหรือหรือสรุป
ซอมบี้ทั้งหมู่บ้าน
เอาออกก่อนเดี๋ยวเราสรุปกันให้เสร็จก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยกดอัดใหม่
มันก่อน
โอ
อ่าโอเค้
เรานี่ก็อัดไปซะยาวเลยโถ
ก็เอ่อของเจมอะไร
อ่ะอัดแล้วอัดแล้วอัดแล้ว
เดี๋ยวสรุปเราสรุปก็คือ
เกมไปฉี่ได้
ไอเจมไม่ชี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อันดับหนึ่งนะครับอุ้ย
เดี๋ยวไอเจมไม่ชี้
ไม่ต้องฉี่แล้วเดี๋ยวสรุปให้
ผลคะแนนวันนี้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 
อะไร
โอ้ก็แดงมาดีครับก็คือปันแนนนะครับปันแนนก็ไม่ต้องทำอะไรเลยส่วนผมก็
นี้
cast Dying Light ฮะส่วนใครว่าเจมไป cast ชื่อเกมแล้วลืมแล้วเอ้ยไอวิวอะไรนะ ไอวิวพัสซิ่งไอวิวฟอร์เลยอะไรไม่จะไม่ได้
ใช่
เออนั่นแหละส่วนของเกิลนี่เป็นเอ่อ
คาเฟีย
คาเฟียส่วนของการินก็เป็น พี บี นะครับพอยแบงค์นั่นเอง
ครับผม
ของเกมล่ะอ๋อของเกมบอกแล้วใช่ไหมโอเค
ส่วน ส่วน ใช่ส่วนจะมีส่วนจะมีอะไรแปลกๆหรือ
ใช่
เถื่อนๆหลอนๆฮาๆในเกมก็ติดตามกันด้วยนะครับผม
อย่า
<laughs> จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันแต่ละคน
จะมีอะไรก็ไม่รู้ ให้เดาให้เดาโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ใช่ ใช่ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายจบจบ
อีอี
จุ๊บจุ๊บ
เสร็จแล้ว
ความมืดในใจ ทำให้เข้าใจสิ่งนั้นมันไม่มี